ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนากับเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ด ครับเลขล่างก็ออก ศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากะ นี่ครับเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อภายในเบิ่งได้ติดตาม กับเซียนหนองคายกะจิกนั่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้า กะมาเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ ไปเน้นเก้าสาม เจ็ดสาม ออกเจ็ดสี่สี่เจ็ดพี่น้อง ครับเซียนหนองคายมาเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปกลับตัวไว้กะโศกมันกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ได้เน้นย้ำอยู่ตลอดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าครูบาอาจารย์ในพ่อแต้มบอกเน้น กลับตัวไว้นำ นะครับ เอาไผโศกไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะกับเซียนหนองคายนะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งเฮากะ เข้ากลุ่มนะพี่น้องเด้อ ครับใครสนใจนะครับในกลุ่มบ่ว่าจะเป็นเซียนใดพ่อแต้มรวบรวมเอาไปลงในกลุ่มเด็ดเน็ตสองหางเน้นๆนะพี่น้อง ครับสนใจนะครับ เข้าฟรีพี่น้องเข้ากลุ่มฟรี ครับ add ไลน์มาหรือว่าโทรมาก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า แปด หก แปด แปด พ่อแต้ม นะครับ เอาเข้าฟรีออกฟรีนะพี่น้องเด้อบ่ได้เสียแม้แต่บาทเดียว นะครับ สนใจ ก็ add ไลน์มาหรือว่าโทรมาก็ได้พี่น้อง ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะพี่น้องเขียนเอาก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า แปด หก แปด แปด นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เอา แต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ วันพุธ ที่ยี่สิบสอง ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด สองกับสามนะพี่น้อง ครับชุดเต็มชุดวินนะพี่น้องเด้อ สองสามสี่เจ็ดแปดเก้านะครับ ครับ แต่ว่า สี่นี่เพิ่นบ่บ่จับเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิจับเน้นสอง สองกับสามนะครับ ก็จะมีสอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับ สาม สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับ ครับกันเป่ากันเบิ้ลกะสองสองสามสามพี่น้อง เริ่ม ประเด็นที่สองพี่น้อง ครับสองหาง ครับประเด็นมาสักสี่นะพี่น้อง เอาส่วนตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดสี่เลขออกสี่เจ็ดเข้าตัวกลับ นะครับหรือว่า สี่ เอฟ ซี มาเก่าสี่เจ็ดกับตัวเก่าสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ คันจับเบิดก็จะได้เก้าชุดเก้าหางแต่เบิดเน้นมาซ้ำนี่พี่น้อง เอาขอให้ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาพ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆอีก ครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม